คลิปนี้เรามาเที่ยว Pattaya นะ แล้วเราจะพานั่งรถ HopOn นะ ชมรอบๆ Pattaya นะ ตรงนี้เป็นประตูหนึ่งนะ เราจะมาซื้อตั๋วที่ประตูหนึ่งนะ ประตูหนึ่งเนี่ยจุดซื้อตั๋วรถขึ้นรถ HopOn นะ นี้เป็นจุดขายตั๋วนะ เวลาตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมงนะ รถที่เราจะขึ้นนะ มีเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งนะ ราคาค่าตั๋วสำหรับคนไทย 400 บาท แต่ต้องมีบัตรประชาชนนะ ถ้าไม่มีบัตรประชาชนเขาจะคิดในราคาชาวต่างชาติ 600 บาทนะหนึ่งรอบใช้เวลา 3 ชั่วโมงนะ ราคาค่าตั๋ว 400 บาทต่อคนนะ ตอนนี้เราซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว และเราจะรอขึ้นรถนะ รถเขาจะจอดที่จุดท่องเที่ยวหลายที่นะฮะ ในช่วงที่จอดถ้าเราอยากลงก็ลงได้นะ พอลงแล้วนี่เราต้องรอขึ้นรถคันต่อไปก็ระยะเวลาในการรอคอยก็น่าจะประมาณ 1 ชั่วโมงนะ รอบรถเขาจะมีหลายรอบมากๆนะ รอบเช้าจะเริ่มตั้งแต่ 10 โมงครึ่ง รอบ2รอบแรกนะ รอบ 10 โมงครึ่ง รอบ2 11 โมงครึ่ง รอบ3เที่ยงครึ่ง และรอบที่4บ่ายโมงครึ่ง รอบ5บ่าย 2 โมงครึ่ง รอบ6บ่าย 3 โมงครึ่ง รอบ7 4 โมงครึ่ง รอบที่8รอบสุดท้ายนะฮะ เวลา 5 โมงครึ่งนะฮะ เรามีเวลาในการขึ้นรถคันนี้ 24 ชั่วโมงนะ ถ้าพรุ่งนี้เราอยากจะมาขึ้นอีก เราก็สามารถขึ้นรอบ 10 โมงครึ่ง 11 โมงครึ่ง 12 โมงครึ่ง และ 13 ครึ่งได้นะ จุดจอดรถทั้งหมดเขาจะมีอยู่ 15 จุดนะ อยู่ที่เรานะ เราจะลงหรือไม่ลงนะ ถ้าเราลงเราต้องเสียเวลารอรถอีก 1 ชั่วโมงนะ ในคลิปนี้เราจะไม่ลงจุดจอดนะ เราจะถ่ายคลิปให้ดู 3 ชั่วโมงเต็มๆนะว่าเดินทางไปตรงไหนบ้างนะ อันนี้คือรถที่เราจะขึ้นนะ เราขึ้นมาเราสามารถเลือกที่นั่งได้นะ ไม่มีสิทธิ์ที่นั่งนะ แล้วแต่จะเอา ถ้าเรามาโซนด้านหน้าเนี่ยเปิดประทุนเลยนะ แต่จะเห็นรถเขาเปิดประทุนให้มีแอร์นะ แต่ตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมงครึ่ง คือถ้าอยากจะให้ได้อากาศดีๆ ก็มาสักเช้าๆนะเขามีทั้งหมด 8 รอบนะ มาเช้าๆเลยได้นั่งดีๆแน่ แต่ตอนนี้เราขอ <laughs> หลบแดดก่อนนะ ร้อนมาก และตอนนี้รถก็ออกแล้วนะ ออกตรงเวลาอยู่นะเขามาจอดที่นี่บ่าย 2 โมงครึ่งนะ แล้วเขาก็ใช้เวลาอยู่ที่เทอร์มินอลประมาณ 10 นาทีนะ ในการพักรถ ไปแล้วนะฮะ ชมเมือง Pattaya 3 ชั่วโมงนะ
ขวามือนี้นะคะก็จะเป็นเทอร์มินอลนะคะ 21
บรรยากาศนะ
เขาก็มีจัดประดับพวก
ถนนเลียบชายทะเลนะ รถติดมากนะ อันนี้เพิ่งเวลาบ่าย 3 โมงเองนะ นี่บริเวณหน้าหาด รถเยอะมากนะ ให้ดูวิวสวยๆนะ วันนี้ตรงกับวันที่ 29 เดือนธันวาคมปี 67 นะ บรรยากาศในช่วงบ่าย 3 โมงนะ ตรงนี้รถพาวิ่งมาจากเทอร์มินอลนะ รถก็จะพามาที่เลียบชายทะเล
เดี๋ยวให้มันเห็นต้น
รถติดมากนะ
เดี๋ยวเห็นต้นนี้ก่อน
ในวันที่เรามาเนี่ยเป็นวันที่ Pattaya เขาจะจัดงานเขาดาวนะเขาจัด 3 วันนะปีนี้ จัด 29 30 31
เห็นต้นอะไร
รถเยอะมาก และเราจะต้องนั่งอยู่บนรถคันนี้ ประมาณ 3 ชั่วโมงนะ กว่าจะถึงครบ ทั้ง 15 จุดนะ แต่จริงแล้วจะลงตรงไหนก็ได้นะ สามารถลงได้หมดเลยนะ ใน 15 จุด แต่ว่าในคลิปนี้จะพานั่งไปเรื่อยๆนะ ไปให้ครบนะ ราคาค่าตั๋ว 400 บาทนะ คนไทย ถ้าเป็นต่างชาติ 600 บาท แต่ถ้าเราไม่มีบัตรประชาชนเขาจะคิดในราคา 600 บาทนะ ดูวิวนะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่มาเที่ยว Pattaya แล้วแบบอยากนั่งรถชมเมืองนะ เราว่านั่งตรงนี้ก็คุ้มดีนะ เป็นรถ2ชั้น เปิดหลังคาได้แบบนี้นะ ด้านหน้านี่เปิดหลังคาได้ ชิวๆนะ ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะ แล้วเดี๋ยวเราขอนั่งรถท่องเที่ยวนะ ขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind.
Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.